สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอยู่แล้วนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ มา <coughs> แนวทางที่ให้นะทุกคน ไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งหรือว่าทุกรอบนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ 840 18 ได้8อีกแล้ว ได้18แต่ว่าจะต้องเจาะจะต้องวินนะ นี่วิน ได้เท่านี้ทุกคน แดดแจ่มมาก ดีมาก ที่หายกันไปหลายๆคนนี่รถติดเหรอป้าป๋า
ล่างอย่างเดียวเลยแม่งที่หาย
101417929598 101417929598 10141อุ้ย101417929598นะคะ มันจะอยู่ในวินนะพวกเนี้ยเดี๋ยวจะให้ดูว่าวินอะไรนะคะทุกคน มันจะอยู่ในวินหมดเลยอ่ะ ปิดออกมาลองรอดู
ไปไหนมาพี่โจ ฮะ
ไว้ เป็นไง ก็จะอยู่ในวินเนี่ยดูวินให้ดู 3ตัวไปอะไรดีทุกคน
อ้าวฟรีเวย์ เอาเรือไปอะพี่
ไปตามใบนะคะ นี่ไง อยู่ในวินหมดเลยนะคะ วินเนี่ยอยู่ในนี้หมดแล้ว เด่นนี่เราจำเป็นจะต้องใส่เด่นไว้นะคะ เพราะว่า ไม่รู้มันเป็นนิสัยของเราแล้ว ว่าไงคะลูกค้า มาทุกคน เบาเสียงแน่ป่าจ๋า อ่ะ โอเคเดี๋ยวเน้นให้10 14 17 92 95 98 03 06 09จ้ะ เอาจังไดล่ะพี่น้องนะคะนี่นะคะ สำหรับ3ลาวนะคะนี่อยู่บนนี้นะทุกคนดูให้ดีนะคะ ดูให้ดีนะคะ ตัวเด่นก็ถ้าไม่ชอบก็ข้ามไปได้เลยข้ามไปเลยข้ามไปเลยข้ามไปเลยนะคะ นะชอบตามไม่ชอบผ่านนะทุกคน วิน ตัววินอยู่ในนี้หมดแล้วแหละนี่เห็นไหม2373 1272 90 09 10อะไรอย่างเงี้ย13นะคะทุกคนก็อยู่ในนี้หมดแล้วนะคะทุกคนนะ นี่นะทุกคน มันก็อาจจะดูแบบ นะ ขอให้โชคดีค่ะชอบสีไหนไปสีนั้นนะคะรับชมความมาถึงนะจ๊ะ